การนอนกรนไม่ใช่เป็นแค่เสียงรบกวนนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณของโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หรือว่าเสียงไหลตายโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเกิดว่าเรามีอาการนอนกรนที่อยู่ในระดับรุนแรงนะคะ หรือว่ามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับอะค่ะ เราอาจจะต้องตรวจ sleep test ถ้าเราตรวจ sleep test อะค่ะจะทราบว่าการนอนกรนเป็นยังไง การนอนกรนอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ หยุดหายใจกี่ครั้งต่อชั่วโมง ระดับของออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะ ในขณะที่นอนหลับ คลื่นสมองคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ ที่ VitalSleep นะคะมีการตรวจการนอนหลับนะคะ โดยเป็นรูปแบบแบบที่บ้าน ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะไปติดตั้งอุปกรณ์ หรือว่าไปส่งอุปกรณ์นะคะให้ที่บ้าน Sleep Test นะคะแบ่งเป็นหลายระดับนะคะ เรามีตั้งแต่ระดับละเอียดนะคะ ไปจนถึงระดับแบบ basic นะคะ หรือว่าเหมาะคนที่นอนหลับยาก หรือว่าเป็นในเด็กที่ตัวเล็กมากๆนะคะ ก็จะเป็นการ sleep test แบบที่ใช้ ring นะคะ เพียงแค่สวมนิ้วในนิ้วชี้นะคะ หลังจากนี้นะคะก็คือนอนหลับได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะจะทำการวัดแหวนนะคะ คือให้เหมาะกับไซส์ขนาดนิ้วที่คุณใส่นะคะ จากนั้นเนี่ยก็นำเครื่องนะคะไปตรวจที่บ้าน 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอตรวจเสร็จแล้วเนี่ยนำแหวนนะคะใส่เข้าไปใน cradle นะคะ หรือว่าเป็นฐานของแหวนค่ะ เขาจะโหลดข้อมูลลง cradle ก่อน หรือว่าตัวฐานของแหวนก่อน โหลดเรียบร้อยอะค่ะ ก็เอาตัว cradle อะค่ะเข้ามาคืนที่คลินิกค่ะ หลังจากนั้นก็รอฟังผลกับคุณหมอได้เลยค่ะ